สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มารู้จักนะครับผลิตภัณฑ์ยูมิโกของบริษัทยูมีพลัสนะครับ อ่านะครับเป็นน้ำผลไม้นะครับอ่าผลิตแบบนาโนเจลนะครับอ่าผลิตแบบนาโนเจลนะครับผลไม้หกสิบกว่าชนิดนะครับ อ่านะครับเรามาเรามาดูกล่องผลิตภัณฑ์ยูมิโกกันนะครับว่าผลิตภัณฑ์ยูมิโกนะครับเราสังเกตดูว่าข้างกล่องนะครับเราจะมีบาร์โค้ดนะครับแล้วเราก็เราก็จะมีหมายเลขอย.นะครับซึ่งแสดงว่าได้ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วก็ทานได้นะครับแล้วก็ได้ดูแลสุขภาพนะครับอ่านี่นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ เอ่อของบริษัทยูมีพลัสนะครับมาช่วยดูแลฟื้นฟูร่างกายให้กับพวกเราทุกคนเลยครับ อ่านะครับนี่คือหน้าตาของเขานะครับเป็นกล่องลักษณะแบบนี้นะครับอ่านะครับส่วนด้านข้างนะครับก็จะเขียนถึงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ยูมิโกนะครับอ่าอัตราส่วนผสมอะไรต่างๆนะครับเนี่ยหน้าตาของกล่องยูมิโกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใครที่เคยได้เห็นนะครับเคยได้ฟังเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยูมิโกแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ยูมิโกเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เอ่อเป็นอาหารเสริมนะครับช่วยฟื้นฟูสร้างเซลล์ให้กับร่างกายนะครับแล้วก็เป็นผลไม้หกสิบกว่าชนิดแบบผลิตแบบนาโนเจลนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือผลิตอยู่ที่เมืองไทยนะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทยูมีพลัสนั่นเองนะครับอ่าทานไปแล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพนะครับเป็นกล่องลักษณะแบบนี้นะครับอ่านะครับส่วนข้างในนะครับก็คือจะมีซองอยู่ทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับสิบซองนะครับอ่าส่วนวิธีการกินกินยังไงครับกินให้ดีกินให้ได้สุขภาพกินแล้วให้เราเนี่ยได้ผลตอบรับเร็วแล้วก็ไวนะครับก็เอ่อทานตอนท้องว่างนะครับทานตอนท้องว่างนะครับผสมกับน้ำอุ่นๆนะครับแล้วเราเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับพอคนให้มันเข้ากันแล้วนะครับก็คืออ่านะครับทานให้หมดเลยนะครับพอทานให้หมดเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำอุ่นๆนะครับก็อุณหภูมิห้องนะครับก็ประมาณสามหรือสี่แก้วนะครับไม่เอาแก้วกาแฟนะเออเอาแก้วใหญ่ๆนิดนึงนะครับก็เราต้องทานเพื่อสุขภาพครับเพราะว่าหน้าที่ของเขาช่วยลดไขมันล้างพิษลดความเหนียวเหนอะเพิ่มออกซิเจนในหลอดเลือดนะครับแล้วก็ช่วยฟื้นฟูเซลล์ต่างๆให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับช่วยดูแลร่างกายให้กับทุกคนนะครับอ่าเป็นอาหารเสริมนะครับเป็นผลไม้น้ำผลไม้นะครับแบบนาโนเจลนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับลองศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูนะครับของผลิตภัณฑ์ยูมิโกนะครับดูแลสุขภาพได้ดีมากเลยทานไปแล้วกระชุ่มกระชวยทำให้ร่างกายเนี่ยกระปรี้กระเปร่าแข็งแรงนะครับโอ้โหใครได้ทานแล้วโชคดีนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์นะครับเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ เออสุดยอดมากนะครับเอ่อทานแล้วก็จะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยมีกำลังวังชาแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับเออช่วยฟื้นฟูสร้างเซลล์ให้กับทุกๆคนนะครับอ่าน้ำผลไม้ครับกินไม่ยากครับกินง่ายมากนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเอ่อมีโอกาสนะครับก็อยากให้ทานนะครับมีโอกาสได้ศึกษาข้อมูลลึกๆก็อยากให้ศึกษานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่บอกได้เลยว่าช่วยดูแลร่างกายได้ดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับได้มีโอกาสก็รีบศึกษานะครับถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทานด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ